พวกเขามาจากตระกูลใดหนึ่งแสนศิลาวิญญาณ มันเกือบจะเท่ากับราคาสำนักขนาดกลางใช้ต่อปี ไม่ไม่นั่นไม่ใช่ประเด็นสตรีผมขาวผู้นี้หันกล้าท้าทายสตรีศักดิ์สิทธิ์อย่างเปิดเผยข้าไม่คิดข้าไม่เคยได้ยินเรื่องของนางมาก่อน มีอะไรน่าชมให้ดูแล้วสินางหันกล้าตัดหน้าของจากสำนักสตรีหยกนี่ไม่ใช่การตบหน้าสำนักสตรีหยกหรอกหรือ สตรีน้อยผู้นี้มาจากสำนักใดถึงกล้าหันกล้าตัดหน้าสตรีศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ มันก็แค่สวมวิญญาณไม่ต้องสนไม่ต้องใส่ใจมันหรอก <laughs> กูเย่หานถูกสตรีน้อยเช่นนี้ทำให้เสียหน้างั้นหรือ ด้วยหนึ่งแสนศิลาวิญญาณผู้ฝึกฝนสตรีผมขาวดูเหมือนจะร่ำรวยมากข้าคิดว่าหลังงานประมูลนี้สิ้นสุดนางต้องถูกปล้นเป็นแน่ นี่ระวังอย่าฆ่าตัวตายเสียล่ะ คนที่ทุ่มศิลาวิญญาณจำนวนหนึ่งแสนเพื่อส่งหิมะจะต้องเป็นสำนักที่แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังเป็นแน่และระดับอาจจะพอๆกับตำหนักสตรีหยก ลูกค้าหมายเลขเจ็ดเสนอศิลาวิญญาณหนึ่งแสนก้อนมีผู้ใดให้มากกว่านี้หรือไม่ ไม่มี ถ้าเช่นนั้นข้าขอประกาศว่าโสมหิมะตกเป็นผู้ประกาศของผู้ประมูลหมายเลขเจ็ด ท่านอาจารย์ข้ากำลังมีปัญหา ไม่เป็นไรเจ้าเสนอได้ตามที่เจ้าต้องการเลย เจ้าสามารถซื้อสมบัติชิ้นใดก็ได้ในอาณาจักรแห่งนี้หากเจ้าต้องการนายท่านจะช่วยเหลือเจ้าเอง สูงขึ้น ทราบแล้ว สูงขึ้น ท่านอาจารย์คิดว่าข้าเสนอราคา ท่านอาจารย์คิดว่าราคาที่ข้าเสนอไม่สูงพอหรือข้าไม่สามารถทำให้ท่านอาจารย์อับอายได้ ช่างน่าสนใจข้าได้พบกับนักเดินทางข้ามโลกเลยเช่นนี้และอีกหนึ่งก็เป็นเพียงร่างวิญญาณ งานประมูลคราวนี้ค่อนข้างมีค่าเลยทีเดียว นายท่านกำลังมีความสุขมันเกิดอะไรขึ้น นักเดินทางข้ามโลกปรากฏตัวขึ้นแล้วคนหนึ่งคือวิญญาณที่เดินข้ามโลกโดยเข้าไปในร่างของคนในโลกและอีกหนึ่งคือสภาวะวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ นักเดินทางข้ามโลกสองคน เสี่ยวหนาน มีคนสังเกตเห็นเราอีกฝ่ายเป็นผู้ฝึกตนขั้นใด ให้ข้าลอง ภายในห้วงอากาศ ชิงซวง ลมปราณของอีกฝ่ายหายไปแล้ว เราไม่รู้ข้อมูลของอีกฝ่ายเราต้องหนีทันที จะวิ่งไม่ได้มีคนในงานประมูลจำนวนมากและยังมีศิษย์สำนัก หลายคนอีกฝ่ายไม่กล้าลงมือ ที่นี่ถ้าวิ่งออกไปข้างนอกมันยากที่จะพูด ช่วยข้าซ่อนลมปราณแล้วข้าจะหนีไปหลังจากงานประมูลสิ้นสุดได้ รายการต่อไปที่ประมูลคือโครงกระดูกของสัตว์อสูรขอบเขตวิญญาณที่พบได้ในหุบเขาน้ำแข็ง มันเต็มไปด้วยไอความเย็น หนึ่ง ข้าเสนอหนึ่งล้านศิลาวิญญาณ หนึ่งล้านศิลาวิญญาณ สตรีผมขาวนั่นจะต้องเสียสติไปแล้วเป็นแน่สำนักของเราใช้เงินเกือบหนึ่งล้านต่อปีแต่นางกลับใช้เงินเพื่อโครงกระดูกสัตว์อสูรนี้ ผู้ประมูลหมายเลขเจ็ดเสียสติไปแล้วงั้นหรือหากเสนอราคาไปแล้วไม่สามารถกลับคำได้ หากเจ้าไม่สามารถนำศิลาวิญญาณจำนวนมากมาจ่ายได้ตามกฎของหอประมูลทุกคนในกลุ่มผู้ชมจะมีสิทธิ์ได้รับการแย่งชิงมันไป หนึ่งล้านไม่ได้หรือ แน่นอนหนึ่งล้านครั้งที่หนึ่งหนึ่งล้านครั้งที่สอง ข้าคิดว่าไม่มีผู้ใดเสนอราคามากกว่านี้แล้วข้าขอประกาศว่ากระดูกสัตว์ กระดูกสัตว์อสูรตกเป็นเจ้าของผู้ประมูลหมายเลขเจ็ด หนึ่งล้านมีศูนย์กี่ตัวมันดีแล้วหรือที่ให้ ที่ให้เสี่ยวฉางชิงเสนอราคาขนาดนี้ ไม่เป็นไรปล่อยให้นางเสนอไป ต่อไปคือหนึ่งล้าน ปิดประมูลปิดประมูล ท่านอาจารย์ให้ข้าไปประมูลจนเสียงแทบแหบ ข้าจำไม่ได้ว่าเสี่ยวฉางชิงประมูลไปกี่อย่าง ท่านทั้งสองงานประมูลสิ้นสุดแล้วได้โปรดท่านทั้งสองไปที่ลานประมูลเพื่อชำระศิลาวิญญาณ เข้าใจแล้ว นักพรตเต่าผมขาวหายากมากพวกเขาเป็นพ่อลูกกันเจ้าคิดว่าพวกเขามาจากสำนักปีศาจงั้นหรือท่านอาจารย์ ราคาที่สตรีผู้นั้นกวาด ของประมูลไปเกือบทั้งหมดแต่ละชิ้นใช้หนึ่งล้าน ถ้าหากมีเงินขนาดนั้นก็แสดงออกมางานประมูลที่จัดขึ้นโดยหอการค้าหยุดหลงไม่มีผู้ใดหาญกล้าไม่จ่ายอย่างไรก็ตามพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากเทพที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา แขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านได้ประมูลสินค้าหกสิบสี่ชิ้นราคารวมเป็นหกสิบสามล้านหก หกสิบสาม หกสิบสามจุดหนึ่งล้านศิลาวิญญาณ ข้าขอสับข้าขอถามว่าท่านต้องการจ่ายด้วยวิธีใดท่านสามารถใช้สมบัติมีค่ามาจ่ายแทนได้ ข้าไม่มีศิลาวิญญาณ ไม่มีศิลาวิญญาณเจ้ากำลังล้อเล่นงั้นหรือสองคนนี้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาใช่หรือไม่ ข้าบอกแล้วว่าพวกเขาไม่มีปัญญาจ่ายศิลาวิญญาณจำนวนมากขนาดนั้นไม่เป็นไรตามกฎแล้วเราสามารถชิงของเหล่านั้นได้ ถ้าหากไม่มีการจ่ายเงิน ถ้าหากไม่มีเงินจ่ายจะต้องตกเป็นทาสและสตรีผมขาวนั้นหน้าตาดีไม่เบาข้าอยากได้จริงๆ สองคนนี้ช่างโง่เขลาเสียจริงผู้ที่อยู่เบื้องหลังของหอการค้าหยุดหลงคือเซียนกระบี่แดนสวรรค์ ดูเหมือนว่าสิ่งที่กักขังเราไว้ก่อนหน้านี้คือความเข้าใจผิดเกิดจากจิตสำนึกที่ล้นออกมาเมื่อผู้คนในหอการค้าตรวจสอบกล่องนี้จะเป็น กล่องนี้เป็นประจำและพวกเราก็ประเมินประมาทเกินไป เขามองมาที่ข้าและหัวเราะ ไม่มีทาง การจะจับตาดูข้านั้นยากยิ่ง นักพจน์เต๋าท่านหยุดล้อเล่นได้แล้ว ผู้นำหอการค้าของเราเป็นหนึ่งในห้าคนที่อยู่แดนสวรรค์ ข้าคิดว่าท่านจะไม่ทำเรื่องให้มันเรื่องยุ่งยาก หากท่านไม่สามารถจ่ายศิลาวิญญาณได้ตามกฎเช่นนั้นเราต้องทำ หากท่านไม่สามารถจ่ายศิลาวิญญาณได้เช่นนั้นเราคงต้องทำตามกฎ เจ้าไม่รับอนุญาตให้เข้าใกล้ท่านอาจารย์ ข้าไม่มีสิ่งตายตัวอย่างศิลาวิญญาณก็จริง แต่เจ้าบอกว่าสามารถใช้สมบัติอื่นแทนได้ เช่นนั้นมาดูกันว่าสิ่งนี้มีค่าเท่าใด